ครูสอบฮันแน่วออนทัวร์นะครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับใน EP 4นะครับ วันนี้มารายงานผล ตั้งแต่ นำมะลิไปผสมพันธุ์มาตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมนะครับ มาจนถึงวันนี้แล้ววันที่ 17 แล้วนะครับ เรามาดูว่านะครับ หลังจากที่ผสมมานะครับ ตอนนี้มะลินะครับ มีสัญญาณบอกว่า 1 ครับ กินอาหารเยอะมากครับตอนนี้นะครับ กินอาหารเยอะ ต้องการอาหารสูงมาก 2 นะครับ ผมสัมผัสที่เต้านมของมะลิครับตอนนี้นะครับ เริ่มมี ไขมันนะครับ แป้งตัวนี้เกิดขึ้นแล้วนะครับ แสดงว่าตอนนี้แสดงว่ามะลิ ท้องแล้วครับ ระยะเวลาในการท้องก็ประมาณ22 เดือนนะครับสุนัขประมาณ 60 วัน นะครับ เราก็จะได้ชมผลงานของมะลิกับลูกโม่แล้วนะครับ วันนี้ผมมีข้อควรระวังสำหรับสุนัขตั้งท้องนะครับ มีอยู่ 3 ข้อใหญ่ด้วยกัน นะครับ ที่จะไม่ทำให้สุนัขนั้นมีอาการแท้งนะครับ 1 ครับ 1 งดพาน้องหมาหรือ สุนัขที่รักของท่านนะครับ ไปทำกิจกรรมต่างๆ อย่างเช่นวิ่งกระโดดอย่างเงี้ยนะครับ ก็อาจจะทำให้สุนัขของท่านนั้น แท้งได้นะครับอันนี้คือข้อแรก อันนี้ข้อควรระวังเลยนะครับ แล้วก็ใครที่มีข้อที่มีพนักสูงๆนะครับ ให้สุนัขกระโดดขึ้น ตรงนี้เราต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับ ข้อที่2ครับ วัคซีนครับ วัคซีน ไม่ว่าจะเป็นยา กำจัดเห็บนะครับ หมัดอะไรทุกอย่างนะครับ ตรงนี้ เราจะต้อง ไม่ให้ ใช้เลยนะไม่ต้องกินยาถ่ายพยาธิอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็คือห้ามเด็ดขาด เกี่ยวกับพวกยานอกจากเสียว่านะครับ ได้รับ
นี่ไงกัน
คำสั่งจากแพทย์ให้ รับประทานได้นี้เราก็ไม่ห้ามกันนะครับแล้วแต่แพทย์เขาจะระบุมานะครับ แล้วแต่สัตวแพทย์จะระบุมา แล้วข้อที่3นะครับ ที่ เรา จะต้อง ดูแลเป็นพิเศษก็คือการ อาบน้ำให้สุนัขครับ สุนัขที่ตั้งท้องอาบน้ำไม่ได้ครับ ฉะนั้นเราจะมีวิธีในการ ดูแลสุนัขที่ตั้งท้องแล้วอาบน้ำไม่ได้วันนี้ผมมี เคล็ดลับมาแนะนำครับ มีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับวิธีการดูแลนะครับ บางคนก็ ใช้วิธีแตกต่างกันนะครับแต่ว่าผมมีตัวนี้ครับ ไม่บอกยี่ห้อแต่ว่าเป็นน้ำส้มควันไม้นะครับอันนี้ช่วยป้องกันเห็บ แล้วก็หมัดต่างๆนะครับแล้วก็ดับกลิ่นด้วยนะครับตัวนี้ใช้ได้ดีนะครับ อย่างนี้นะครับ ใช้พ่นอย่างเงี้ยครับพ่นพ่นพ่นแล้วก็ ลูบเขานะครับเช็ดเขานะครับให้ทำความสะอาดเขานะครับอย่างนี้นะครับ ทั่วเลยนะครับ ทั่ว นะครับวิธีการ เต้านมอะไรเช็ดนะครับเช็ดทุกวันครับ เช็ดทุกวัน อันนี้ก็ให้เราทำทุกวันก็ได้นะครับไม่มีผลต่อ การตั้งท้องของสุนัขนะครับ นี่นะครับ วิธีสองครับวันนี้ผมจะแนะนำสมุนไพรนะครับที่ใช้ทำความสะอาดเช็ดถูนะครับเราไม่ต้องอาบแต่เราใช้ ชุบผ้าได้เช็ดได้นะครับ สมุนไพรที่ว่าก็คือหนึ่งครับ ตะไคร้หอมครับ บ้านเพื่อนๆมีตะไคร้หอมก็ตัดมาได้นะครับ ตะไคร้หอมแล้วก็สองครับมะกรูดครับ มะกรูดนี่เราเอาทั้งสองอย่างนี้มาแช่รวมกันนะครับแช่รวมกันแล้วก็ทำทิ้งไว้สักประมาณ สัก 10-20 นาทีนะครับ ให้ตัวยาที่อยู่ด้านในนั้นมันซึมซับออกมาก่อนนะครับวิธีทำนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดู ก็แล้วกันนะครับ มาดูสูตรในการทำน้ำ เช็ดตัวให้กับสุนัขที่ตั้งท้องนะครับโดยใช้สมุนไพรนะครับธรรมชาติก็หนึ่งก็มีครับตะไคร้หอม นะครับ สองครับ มะกรูดครับ วิธีการนะครับ ตะไคร้หอมก็อย่างนี้นะครับเอามาทั้งกอเลยนะครับแล้วก็ทุบๆนะครับทุบก่อน ทุบๆแล้วก็ เอาแช่ลงไปในน้ำครับแช่ไว้ครับ นี่ครับมะกรูดครับ มะกรูดก็ผ่ากันครับ ผ่าซีกอย่างนี้ ผ่านะครับ นะครับ ประมาณนี้พอครับมะกรูดนะครับ อย่างนี้นะครับแล้วก็แช่ไว้ครับ ก็แช่ไว้ประมาณสัก20 นาทีนะครับแช่ไว้ให้น้ำมะกรูดแล้วก็น้ำตะไคร้หอมนี่มันซึมออกมาก่อนนะครับแล้วค่อยเอาไป เช็ดตัวให้กับสุนัขที่ตั้งท้องนะครับ ตอนนี้ก็เราแช่ได้ประมาณสัก20 นาทีแล้วครับน้ำ สมุนไพรที่อยู่ใน ต้นตะไคร้หอมแล้วก็มะกรูดครับก็ออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้กลิ่นหอมครับ หอมเลยนะครับวิธีการก็ชุบน้ำนะครับ ชุบน้ำ แล้วก็บิดให้หมาดๆนะครับ แล้วก็มาเช็ดครับ เช็ดตามตัวของสุนัขที่ตั้งท้องนะครับ เช็ด กลิ่นของเขานะครับ ก็จะหอมมะกรูดนะครับ แล้วก็สามารถจะดับกลิ่นตัวของสุนัข ได้นะครับ อันนี้คือวิธีการ นะครับ ดูแลสุนัขที่ตั้งท้องนะครับ เราไม่สมควรที่จะอาบน้ำให้เขานะครับ เพราะว่าตอนที่เขาอาบน้ำอุณหภูมิในร่างกายของเขาจะเปลี่ยนนะครับ แล้วก็บางครั้งอาจจะสะบัดตัวแรงเกินไปก็ทำให้ เขาอาจจะแท้งลูกได้นะครับ ตัวนี้ดาวเรืองครับ ตั้งท้องนะครับ ได้ 20 กว่าวันแล้วครับ เพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็กดติดตาม กด subscribe นะครับ ให้กับช่องครูสอบฮันแน่วออนทัวร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน คลิปต่อไปครับ EP 5 ครับ มีสาระแน่นอนครับ วันนี้คลิปนี้ก็ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ